สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นายอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ พบกันยามค่ำคืนค่ะ แม้แต่เวลากลางคืนเนาะ พี่นาก็ยังต้องดูแลนะ ลูกสมุนตัวน้อยๆของพี่นาอยู่เลยนะ นี่ไง เจ้าลูกนกเขาชวาตัวน้อยนี่ไง ที่ตกลงมาจากต้นไม้อะ แล้วก็ยังบินไม่แข็งเนาะ กลางคืนก็ไปอยู่กรงข้างนอกใช่ไหมอะ ที่พี่นาถ่ายคลิปไปเมื่อกลางวัน กลางคืนก็ต้องมาอยู่กับพี่นาในบ้านนะ พี่นาก็นำใส่กล่องแบบนี้เนาะ แล้วก็นี่ ลูกนกหงส์หยกตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ลูกป้อนนะคะ เป็นลูกนกหงส์หยกที่เขามีพ่อมีแม่นี่แหละ แต่พอดีแม่เขาเพิ่งตายเมื่อวานเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรค่ะ อ้วนท้วนสมบูรณ์นะ อยู่ดีๆก็ตาย ก็คงจะอากาศเปลี่ยนนะคะ อืม พี่นาก็เสียใจเนาะ ก็เลยเอาลูกเขามาเลี้ยงค่ะ เอามาเลี้ยงให้ แต่เขาก็ไม่ค่อยยอมให้พี่นาป้อนนะคะ แต่ว่าตอนที่อยู่กับพ่อกับแม่เขาอ่ะ เขาจิกอาหารกินเอง ตัวเนี้ยเขาเก่งค่ะ เนี่ย เป็นลูกตัวเดียวนะ คนอื่นเขาโตไปหมดแล้วนะ เขาจิกอาหารกินเองค่ะ จิกแกะมิลเลตกินเอง โอ้โห สุดยอดมากเลย เก่งมากๆนะ นกหงส์หยกตัวนี้เก่งจริงๆนะ ผิดกับเจ้า อ่า นกเขาชวาตัวนี้นะ นกเขาชวาเป็นอะไรที่ลูกแดง ลูกแหง่มากเลยค่ะ เขาไม่ยอมกินอาหารเองนะ อ้าปากรอแม่อย่างเดียวนะ จริงๆ นกเขาชวาเนี่ย โตแล้วเนาะ พี่นาเห็นมาเกาะตามเสาไฟโตแล้วก็ยังจะแบบว่า เซาซีให้แม่ป้อนอาหารอยู่นั่นแหละ เนี่ย พอมาอยู่กับพี่นาเนาะ พี่นาก็ต้องป้อนอาหาร แล้วก็ไม่ค่อยจะกินค่ะ ปากก็แหลมๆยาวๆ ป้อนก็ยากยากค่ะเนี่ย แต่ก็กินนะ แต่กินช้า ก็ป้อนเข้าไปเนาะ เดี๋ยวเขาแข็งแรง พี่นาก็จะปล่อยเข้าไปเนาะ เผื่อเขาจะไปเจอพ่อแม่ญาติพี่น้องของเขาอยู่ตรงไหนบ้างเราก็ไม่รู้ เพราะว่าแถวบ้านนกเขาชวาเยอะมากค่ะ ฟังฟัง ยายพูดแล้วฟังนะน่ะ โตแล้วค่ะ โตกว่าวันที่ วันที่เอามาใหม่ๆ ตัว ตัวยังไม่โตอย่างนี้เลยนะ เนี่ย ผิดกับเจ้านี้ เห็นไหมเนี่ย นอนนอน เอาคอพับ ยายอย่ามายุ่งกับหนู หนูจะนอน ยายก็มาเปิดไฟ เดี๋ยวพี่นาก็จะปิดไฟนะ เปิดไฟแบบว่าหลีๆไว้ให้เขานะ เนี่ย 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 ไม่ยอมค่ะ จับก็จิกนะ กัดด้วย <laughs> กัดเจ็บด้วย <laughs> ชื่ออะไรดีเนี่ย แห้งๆแบบเนี้ย เป็นลูกหลงค่ะ พี่ๆเขาโตกันไปหมดแล้ว ไอ้ตัวนี้มันตัวสุดท้องค่ะ แต่ก็เก่งมากๆอ่ะ เป็นนกหงส์หยกที่เก่งจริงๆเลยค่ะ พี่นาเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ปกติแล้วนะโหให้แม่ป้อนเนี่ยประมาณเนี้ย นี่กินเอง เขาอยู่กับพ่อกับแม่เขาพี่นาก็แอบเห็นเขากินข้าวเองนะเจ้าตัวเนี้ย ก็ไม่หนักใจนะ ไม่เหมือนเจ้านกเขาชวาตัวนี้หนักใจจริงๆ อ้าปากก็ไม่ยอมจะอ้าปากก็น้อยหนึ่ง ป้อนก็ยากยาก เวลาเวลาจิกอาหารก็มิบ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  อาหารของเขาพี่นาก็ใช้อาหารลูกป้อนแหละค่ะ พี่นาจะมีอาหารลูกป้อนติดบ้านไว้เลย ใครมีปัญหาอดอยากลูกนกตกรังอะไรพวกเนี้ย พี่นาก็จะก็จะจับมาป้อนนะ ความสุขนะ ความสุขของคนรักสัตว์เลี้ยงเนาะ อ่ะอ่ะอ่ะบินละบินละ จะไปไหนล่ะลูกมันกลางคืน โอ้โห ถ้าอยู่ข้างนอกนั่นเนี่ย เสร็จแมว แมวป่าเยอะมากแถวบ้านพี่นา ไปไม่ได้หรอกลูกมืดแล้ว มืดแล้ว กลางวันเขาจะอยู่ในกรงใหญ่เขาก็จะบินเกาะขึ้นเกาะลงอะไรประมาณนี้ค่ะ เนาะ พี่นาก็มาทำคลิปสั้นๆค่ะ เอาไม่สั้นเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ยาวแล้วล่ะ มาทำคลิปให้ดูบอกว่า เออ กลางคืนแล้วพี่นาก็ยังวุ่นวายอยู่กับลูกสมุนของพี่นาแหละ นี่ เวลานอนก็จะปิดไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวดับไฟนี้นะคะ แล้วก็เปิดไฟหรี่ไว้ให้เขานอนกัน ไอ้เจ้าตัวนี้ก็เหมือนกัน <laughs> น่ารัก ตัวนิ่มนิ่ม เนี่ย ดื้อด้วยนะ ไม่ค่อยยอมให้จับอะ เขาไม่ใช่ลูกป้อนไงคะ เขาก็ไม่ค่อยยอมให้จับเท่าไหร่หรอก อย่าอย่ายุ่ง หนูจะนอน เอาอาหารใส่ไว้ให้ <laughs> วิ่งจุกจุกจุก เอาอาหารใส่ไว้ให้ หิวตอนไหนก็ลุกมากินละกัน <laughs> เนี่ยพี่นาก็จะปิดประมาณเนี้ยค่ะ ปิดประมาณนี้แล้วก็ดับไฟ จ้ะ พี่นาก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ และพบกับพี่นาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ